วันนี้สวัสดีครับทุกคนแล้วก็มีไก่กันยังไงเข้าเกมไก่กันครับก็หนูก็มีเรื่องอะไรครับ ดู ก็นี่ทำไม จ้า นี่เห็นหน้าจอเลยอันนี้เข้าเข้าซื้อของก็กดปืนก็ กดปืนออก เร็วๆเลย มาเร็วต่อไปนี่ นี่เจ้านี้ นี่นี่นี่ เอาของออกแล้วก็เอาปืนนะ นี่ก็ก็กดกันเรื่อยๆเรื่อยๆออก แล้วก็เรื่อยๆ โอ้โหคลิปอีกแล้วคลิป เกมมาแล้วเออก็เอ้ย เดี๋ยวนะเอาไหมไหม เอาปืนนี้จะ ฟรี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  นี่นี่ อีกแล้วก็ขี่มา ตรงนี้ฮะจึ๊ดก็ออกก็ พัง โอ้ กดดิ มานี่ ฟ้า ฟ้า อืม ฮะดูหน้าฉันเลยล่ะ เอาไหมไหม แล้วก็หันแล้วก็ออกนี่เป็นไง ก็หันแล้วก็ออกนี่ ช่า เอาไม่ได้ไม่ได้ นี่นี่เรา เอาสั่งเอาไหม สิเลย ใช่ใช่ใช่ กดมั่ว กดมั่วออกเข้าออกเข้า ซ้ำมาแล้ว โอเคแล้วก็โบนี่แล้วก็เอานี่ นึกก่อน ไม่ใช่นี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ นี่เด็ก มันมีห้องน้ำใหญ่นะ เดี๋ยวเราพาไป นะของเนี่ยของ ในคอมพิวเตอร์เนี่ยชนะกัน มัน หาห้องน้ำหาสีส้วม เนี่ยสีส้วม ตรงนี้ใช่ไหมกด อันนี้กด กดตรงนี้ นี่ห้องน้ำเยอะ บูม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 เฮ้ยยังอยู่เฮ้ยตัวตัวตัวหนูตัวนี้ ดูดูดู ดูนะ แต่ก็ นี่ อันนี้เป็นอะไร ห้องน้ำนี่ โอ้ เฮ้ยอันนี้มันลอยวะ เฮ้ยมันลอยอ่ะไอ้เชี่ย เอามันติดในนี้เหรอ เดี๋ยวนะมันติดในนี้เหรอ ขอไปอย่างอื่น เข้าไปชมเดี๋ยวเดี๋ยวไปหุ่นยนต์มีข้างหน้าการ์ตูนแคท พาไปดู ทางนี้ทางนี้ทางนี้นู่น ทางนู้นอย่าเคยไป ไปทางนู้น แล้วก็ ไปทางนู้นทำไม มีมีหุ่นยนต์มันดูด เฮ้ย เร็ว ดูแถวนี้เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ นู่นน่ะ เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหม แม่ไหมนั่นน่ะ นู่นน่ะ นู่นน่ะนู่นน่ะแม่ไหม นู่นน่ะ มันมีสองอันหุ่นยนต์ เฮ้ยเฮ้ยมันหยุดเฮ้ย เฮ้ยมันมี มันหยุดก็มันมีการ์ตูนแคทจริงๆ เอ้ยเชี่ยจอดมาตรงนี้ปั๊บ ลงไปก็ ขี้กูนี่ มันหายวับดูนะ นะ อุ้ย วับจริงๆเลย มา What นี่ ตัวไปแล้ว มาแล้ว แล้วก็ ถ่ายคลิป ให้กดไลค์ฉันด้วยกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดไลค์ครับ เฮ้ยเฮ้ยไอตัวอะไรล่ะ เฮ้ยวับเลย ฮัลโหล อุ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระตุนไงไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย ขี้คุณนี่ไปทางไหนเนี่ยตก ไปทางนู้นไปอะไรไอ้เหี้ย เดี๋ยวไปทางไหน ข้างจุดจุดเนี่ยข้างข้างจุด ไปทางนู้น ทางนู้น มันขยับได้ไม่มีกระตุนแคท มันอยู่แถวนี้อ่ะ ฉัน ฉันเคยหนีไปแล้ว มันอยู่แถวๆนี้อ่ะ เออมันอยู่แถวนี้ มันไปไกล โฆษณา มาละ จะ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 อะไร อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน ฮะ บ้านอยู่ไหนเนี่ย ไปก็เชื่อตกตายแน่ๆเลย ระเบิด หุ่นยนต์อีกหนึ่งหาย มันมันขยับได้อะไม่มีกระดูกแคบรูปอยู่ข้างล่างอะ นี่ระเบิดทันที มันอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ อยู่แถวนี้อ่ะ เออมันอยู่แถวนี้ อยู่แถวเนี้ย อย่าหานะ จ้า ไม่เจอดอก คิดว่า เออ อยู่ตรงนู้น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  โอ้อันนี้นี่ละอันนี้ นี่นี่เป็นไก่เฮ้ยปืนปืนไอ้ เห็นปืนไหม ใช่ ใครใครกดไลค์คลิปฉันด้วยกดไลค์นะ บ๊ายบายไอ้เดี๋ยวมีอีกหนึ่งอยู่ เนี่ยหนึ่งอยู่ นี่ นี่มีนี่ อ่าห้องน้ำ ยกหน ขี้ ขี้ เฮ้ย ตุ๊บ ขี้ นี่หัวช่องก็เธอกด นะ กดไลค์ ขี้บ๊ายบาย